โอ้คลิปนี้จะเป็นวิธีการเล่น route Friend Zone ของน้องลิลลี่นะครับทุกคนโดยเรานะครับจะเล่นในเรื่องตาม route หัวใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก่อนออกเดทเราจะมีค่าความสัมพันธ์หัวใจ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนๆแล้วเรานะครับก็ตอบ choice นะครับตามคลิปนี้นะครับแล้วก็สามารถทำ route Friend Zone ได้สำเร็จแล้วครับทุกคนไม่ได้ยากเลยครับกดม้วนเดียวจบเลยครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของ route ทั้งหมดของเกม Love Love Mystery แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวยังไงนะครับเราไปชมน้องลิลลี่กันเลยนะครับทุกคนผมบอกเลยนะว่าน้องเขาแสดงดีมากๆครับผม วันที่ สิบหก กลางวันไปเดทกับลิลลี่ครับทุกคน
ไปเกิดได้แล้วพลอย
ไม่เป็นไรหรอกนะ เราอยากอยู่จนกว่าลิลลี่จะเรียนจบอะ
ไม่ต้องเลยเธอไปเกิดได้แล้วไม่ต้องห่วงอะไรฉันเลย
เอานะ เราไปก่อนแล้ว
ดื้อจริง
ลิลลี่ คุยอะไรกันเหรอ
ๆคุยอะไรอ่ะเถียงกันซะมากกว่า
หึ เถียงเรื่องอะไรอ่ะ
ก็พลอยอะดิ ไม่ยอมไปเกิดสักที
ทำไมอ่ะ พลอยก็ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วนี่
แต่พลอยบอกว่ายังห่วงอยู่อ่ะ พลอยอยากให้ฉันใช้ชีวิตในโรงเรียนนี้แบบ happy อ่ะจนกว่าฉันจะเรียนจบ
โอ้โห งั้นน่าจะไม่ได้ไปเกิดยาวเลยอะ แล้ว ความสุขของลิลลี่คืออะไรอะ
โหความสุขของฉันเหรอ อืม ฉันชอบขับรถแต่งคอสเพลย์อยากกลับไปเรียนให้ได้คะแนนดีๆอยากช่วยคนอื่นด้วย แล้วก็
แล้วก็
นาย
เราเราเนี่ยนะ
คือฉันรู้สึกว่า เวลามีนายอยู่ใกล้ๆอ่ะ ไม่ว่าฉันจะเจอเรื่องแย่แค่ไหนฉันก็จะผ่านมันไปได้ ความสุขของฉันก็เลยมีนายอยู่ตรงนี้ด้วย คือฉันรู้นะว่าฉันไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นน่ะ ฉันขอถามนายสักแบบ สามสี่ข้อได้ไหม
อืม
อืม นายคิดยังไงกับรอยสักพวกนี้อ๋อ
ตอบข้อสองครับจะไปสักรูปหัวกะโหลกเป็นเพื่อน
เท่ดีนะ เดี๋ยวเราจะไปสักด้วย
แน่ใจเหรอ จริงๆไม่ต้องทำตามเราก็ได้นะ นายเป็นตัวของตัวเองเหอะ ข้อต่อไป ฉันขอทดสอบพลังนายหน่อย
เอาจริงดิ เราสู้ไม่เป็นนะ
เอานะเดี๋ยวอ่อนให้
ตอบข้อหนึ่งครับสู้กับลิลลี่
ได้ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไหวปะเนี่ย
อืมไหว แล้วเป็นไงอะได้รู้อะไรบ้าง
รู้ รู้ว่านายออมมืออยู่
ฮะ รู้ด้วยเหรอ
ทำไมจะไม่รู้อ่ะ ทำไม ไม่อยากต่อยผู้หญิงเหรอ
ก็ใช่อ่ะ
นี่ แต่ถ้านายไม่เอาจริงฉันไม่ยอมนะ
อืม
เอาดีๆมา
ก็ได้ก็ได้มา โอเค เอานะ เออ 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 โอ้ย
นี่ หมัดสวยนะ แต่ถ้าฝึกมากกว่านี้อาจจะรุ่ง
กรุณาด้วยครับเซนเซ่ ลิลลี่ เรามีอะไรอยากจะบอกอะ
ว่า
คือเรา เราชอบเธอนะ เธอก็คือความสุขของเราเหมือนกันอะ
นายเป็นความสุขของฉันก็จริงนะ แต่ฉันชอบนายในฐานะเพื่อนมากกว่า ฉันคิดว่านายกับฉันน่ะไม่ได้เหมาะกันในฐานะแฟนนะดิ หิวแล้วว่าไปหาอะไรกินดีกว่า ไปเร็ว เพื่อน
หลังจากนั้นเราก็ได้เป็นเพื่อนกับลิลลี่ หวังว่าพลอยจะหมดห่วงนะ
ได้บวก สามเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Friend Zone ของน้องลิลลี่นะครับทุกคน ผมอยากให้เพื่อนทุกคนนะครับไปดูน้องใน ไอ จี มากๆเลย ผมบอกเลยว่าสุดยอดเลยครับผม <laughs> ใน ไอ จี เนี่ยโหลุกเป็นไฟเลยครับเพื่อนๆ ส่วนเรื่องการแสดงนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ น้องเขาแสดงดีจริงๆครับทุกคนแสดงได้ดีมากๆนะ ผมได้ชมน้องทุกคลิปเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำคลิปนะครับทุกรูทนะครับของทั้งหกสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็ทำจบหมดแล้วนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ แล้วก็ไปดูกันนะครับ ผมก็ได้สร้าง playlist ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆเผื่อเพื่อนคนไหนนะครับหาคลิปไม่เจอก็ไปดูใน playlist ได้เลยนะครับทุกคนยังไงก็ฝากเพื่อนทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Victory หน่อยนะครับทุกคน เพราะว่าเนื้อหาส่วนใหญ่ของเราอ่ะเราก็ไม่สามารถกดสร้างรายได้ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์ เยอะมากๆเลยครับทุกคนยังไงก็อยากได้สักหนึ่ง Subscribe ก็ยังดีครับผม ส่วนเกมถัดไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็กำลังจะหาแนวทางใหม่ของช่องของเราอยู่นะครับทุกคน ยังไงก็ฝากเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผม โอเคครับ เราไปเจอใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ